ชุดตำรวจที่เดินทางไปตรวจสอบบริเวณเหมืองคลิตี้ เขตติดต่ออำเภอศรีสวัสดิ์ สังขบุรี และทองผาภูมิ ได้ทำการตรวจสอบหาข่าวอยู่สองคืน แต่ก็ไม่พบวี่แววของบังรอนเลย ส่วนพลตำรวจตรีไพศาลตั้งใจตรง รองผบชน ภาคเจ็ด หัวหน้าชุดไล่ล่าบังรอนเปิดเผยว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ตนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณใกล้เหมืองคลิตี้ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากมีรายงานกลับว่ามีคนพบเห็นบังรอน อย่างไรก็ตาม ขณะนี้เราได้วางกำลังไว้ตามจุดต่างๆ ที่คาดว่าบังรอนจะใช้หลบหนีหรือกบดานอยู่ รวมทั้งตามจุดเข้าออกบริเวณตามชายแดนไว้ด้วย ส่วนที่มีข่าวว่าบังรอนหลบหนีไปทางภาคอีสานนั้น ตนคิดว่าเป็นไปได้ เพราะบังรอนเป็นคนมีเงิน ใช้เงินได้จากการค้ายาบ้าเลี้ยงคนไว้มากมาย ซึ่งคนเหล่านี้อาจจะคอยให้ความช่วยเหลือก็ได้ แต่ถ้าหากใครให้ความช่วยเหลือจริงก็ถือว่าผิดกฎหมาย จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบังรอนนั้น ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จะมีการสอบสวนตำรวจชั้นประทวน สภ.ทองผาภูมิหนึ่งนาย สภ.สังขบุรีสองนาย หากพบว่ามีความผิดจริงก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย โดยจะนำตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันยาเสพติดแห่งชาติกทม เมื่อเวลาสี่นาฬิกาวันเดียวกัน ได้เกิดเหตุตำรวจกินยาตาย เหตุเกิดที่บ้านพักสภ.สังขบุรี จากการตรวจสอบพบว่าตำรวจคนดังกล่าวชื่อ สิบตำรวจตรีสมไม สมสกิจ ตำรวจสภ.สังขบุรี มีหน้าที่ดูแลด้านชายแดนหมู่ที่เก้า ตำบลหนองพู อำเภอสังขบุรี โดยญาติพี่น้องนำร่างสิบตำรวจตรีสมไมไปส่งที่โรงพยาบาลสังขบุรี ซึ่งแพทย์สามารถล้างท้องช่วยชีวิตไว้ทัน อย่างไรก็ตาม ในการที่สิบตำรวจตรีละไมกินยาพิษครั้งนี้ ทางตำรวจจะต้องตรวจสอบว่ามีความสนิทสนมกับบังรอนด้วยหรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการเรียกสอบปากคำตำรวจชั้นประทวนของสภ.สังขบุรีไปแล้วหลายคน รวมทั้งมีการสั่งย้ายไปแล้วสองนาย ทางรองผบช.ภาคเจ็ด เรียกสอบอีกสองนายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เช่นกัน ทางด้านพันตำรวจเอกคงศักดิ์ ธีรสุข กล่าวถึงกรณีพันตำรวจตรีสมปองนิ่งนึก ผู้ต้องหาแก๊งบังรอน สาวไส้ตำรวจสภ.ทองผาภูมิ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการของบังรอนว่า ขอยืนยันว่าตำรวจสภ.ทองผาภูมิ ไม่ได้เลวเสียทุกคน การตรวจสอบเรื่องนี้ต้องดำเนินการไปเป็นตัวบุคคล เพราะการที่ตำรวจไปสนิทสนมกับบังรอนนั้น เป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคล ไม่ใช่เวลาบังรอนมาที่โรงพักทองผาภูมิแล้วตำรวจต้องแต่งเครื่องแบบ ตั้งแถวต้อนรับ ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับการปฏิบัติงาน ต้องแยกออกจากกัน หากตำรวจทองผาภูมิเลวจริงๆ คงไม่มีการจับยาบ้าของบังรอนที่แพริมน้ำ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม จนเป็นต้นตอของการขยายผล ให้จับกุมรังใหญ่ที่หนองจอกกทม ขอความเป็นธรรมให้ตำรวจทองผาภูมิบ้าง หากมีหลักฐานว่าตำรวจทองผาภูมิสนิทสนมกับบังรอน ก็พร้อมให้สอบสวนเพื่อความบริสุทธิ์ส่วนกรณีนายมนูวิวัฒน์ผานิชผบ.เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ บังเอิญพบชายต้องสงสัยหน้าตาคล้ายบังรอนขับรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทะเบียน สามสองสามแปด เวียนอยู่หน้าเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีหญิงสาวรูปร่างท้วมมาด้วยกัน ในวันเดียวกันพันตำรวจตรีบุญฤทธิ์ชีววัฒน์สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์เปิดเผยว่า หลังจากที่ทราบข่าวว่า มีคนพบบังรอนขับรถวนเวียนอยู่ในเขตกาฬสินธุ์จึงสั่งตั้งด่านสกัดตรวจค้นตามโรงแรมและสถานบันเทิงหลายแห่งในจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ยังไม่พบรถเข็นคันดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์ยังคงตั้งด่านตรวจค้นต่อไปพร้อมทั้งส่งสายสืบออกหาข่าวบังรอนด้วย ทางด้านพลตำรวจตรีวีรวัฒน์ตุ่มเงินผบ.มุกดาหารมีคำสั่งให้ตำรวจทุกสภ.ในจังหวัดมุกดาหารตั้งด่านตรวจสกัดจับบังรอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมทั้งให้ทุกด่านรายงานผลให้ทราบทุกชั่วโมงแต่ยังไม่พบวี่แววของบังรอนเลย พร้อมทั้งสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนนำรูปถ่ายของบังรอนไปแจกจ่ายให้ประชาชนและคนขับขี่รถสามล้อรับจ้างบริเวณท่าน้ำตลอดแนวฝั่งแม่น้ำโขง หากใครพบเห็นขอให้แจ้งตำรวจโดยด่วน นอกจากนี้ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือแขวงสุวรรณเขตประเทศลาวเจ้าหน้าที่ได้นำรูปถ่ายบังรอนพร้อมประกาศค่าหัวจำนวน สองแสน บาท และนำรูปถ่ายบังรอนมาติดไว้ด้วยโดยมีคนลาวให้ความสนใจมุงดูประกาศกันมากเพราะรางวัลค่าหัวคิดเป็นเงินลาวมูลค่าสูงถึง ยี่สิบสี่ ล้านกีบ ทางตำรวจมุกดาหาร ได้ประสานงานไปยังหน่วยป้องกันและรักษาความสงบแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว เพื่อให้ตรวจสอบผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวอิสลามชื่อว่าบังราม มีธุรกิจซื้อขายโคกระบือจากฝั่งไทย โดยเฉพาะโคกระบือจากจังหวัดกาญจนบุรี และระยะหลังพบว่าบังรามเดินเข้าออกประเทศไทยบ่อยครั้ง โดยทางตำรวจกำลังเร่งล่าตรวจสอบว่าบังรามมีความสนิทสนมกับบังรอนหรือไม่ เนื่องจากบังรอนมีธุรกิจค้าโคกระบือบังหน้าเช่นกัน ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงปัญหายาเสพติดว่าทางสำนักงานปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.มีรายงานว่าตอนนี้ยาบ้ากำลังระบาดหนักส่วนเฮโรอีนลดน้อยลงสาเหตุเพราะยาบ้าผลิตง่ายมีการผลิตตามแนวชายแดนไทยพม่าตนจึงขอความร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีของพม่าเพื่อร่วมแก้ไขเรื่องนี้กันแล้ว โดยมีนโยบายให้เร่งจับกลุ่มผู้ต้องหามาสอบสวนขยายผล อย่างกรณีของบังรอนซึ่งได้มีการติดตามกันมามากเพื่อขยายผล เพราะรู้ตัวหลักอยู่แล้วก็ต้องขยายต่อไปในอาณาจักรของพวกเขา ว่ามีใครเกี่ยวข้องกันบ้างและต้องติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีทั้งหมดซึ่งตนมอบหมายนโยบายให้ตำรวจไปแล้วหากจับเด็กติดยาบ้าได้หนึ่งคนต้องสอบให้ได้ว่าเอายาบ้ามาจากไหน นายชวนกล่าวว่าส่วนการเพิ่มโทษของผู้ค้าผู้เสพ ไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่าการประหารชีวิต เพราะตอนนี้ ผู้ค้ามีโทษขั้นประหารชีวิตแล้วแต่ขนาดของความผิดเช่นหากมีปริมาณของกลางสูงก็จะต้องประหารชีวิต ส่วนยาบ้าระบาดในครอบครัวและโรงเรียนนั้นต้องรณรงค์กับผู้ปกครองของโรงเรียนอย่างหนัก หากเอาจริงเอาจังปัญหายาบ้าก็จะลดน้อยลงไปแน่นอน นายชวนหลีกภัย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีนายทหารเข้าไปเกี่ยวข้องกับบังรอนว่า ตนได้พูดคุยกับพลโทปรีชา แม่ทัพภาคที่สี่ในงานทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงเรื่องนี้ ท่านก็บอกว่าข้องใจเหมือนกันที่มีนายพล ชื่อพอพานไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่า นายพลในภาคที่สี่ มีชื่อย่อพอพานอยู่สองคน และดูว่าสองคนดังกล่าวก็ไม่น่าเป็นคนแบบนั้นแต่ก็ขออนุญาตไปตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้ง แล้วจะรีบรายงานให้ทราบ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากนายพลคนดังกล่าวเกี่ยวข้องจริง จะดำเนินการอย่างไร นายชวนกล่าวว่า รอให้แม่ทัพภาคที่สี่ตรวจสอบเสียก่อนว่าเกี่ยวหรือไม่เมื่อถามถึงกระแสที่นายทหารคนดังกล่าว เคยอยู่หน้าห้องผู้บังคับการสืบสวนนายชวนกล่าวว่า ก็นั่นสิแต่ขอให้มั่นใจว่าตอนนี้ ผู้บังคับการสอบสวนหรือผบ.เหล่าทัพ ไม่มีใครปล่อยปละละเลยเรื่องนี้เพราะเป็นนโยบายของรัฐบาล เป็นความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของสังคม แต่เวลานี้เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าชื่อนั้น จริงหรือไม่ตามที่เป็นข่าว หากเป็นจริงนายพลนั้น ก็ต้องรับผิดชอบ และเป็นปัญหาตัวบุคคล อย่างไรก็ตามความคืบหน้าในการติดตามตัวบังรอนนั้น ทางตำรวจก็จะรายงานทุกระยะวันละ สองถึงสาม ครั้ง ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว